ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ นี่แหละครับ มันแห้งมันแล้งหลายก็เลยสิทำระบบน้ำรอบบ้านนะครับพอได้หดหัวหดสวนครับ อันนี้คือกรรไกรเด้อนี่ อันนี้กรรไกรตัดท่อ PVC ครับ สามทางครับต่อจากท่อเมนมัน โอ้ แดดก็ร้อนครับมึงกกไม้เกี่ยวก็หมดแล้ว กรรไกรตัดท่อ PVC ครับ ง่าย บ่ต้องใส่เหลือตัดเหล็กครับ อุปกรณ์ในบ้านนะครับ เตรียมไว้หมดทุกอย่าง ที่จะได้สะดวกในการทำงานเฮา ครับ ต่อน้ำประปา ต่อน้ำ พอได้หดกกไม้นะครับ มันแล้งหลาย แห้ง ง่ายครับง่าย นั่นกาวขึ้นมาครับ อันใดพอเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดครับ จะจ้างถ้าเพิ่นหลาย จ้างถ้าพี่น้องหลายเพิ่นก็ เฮ็ดหัดเฮ็ดเอง จำจากประสบการณ์สร้างเพิ่นนำนะครับ เสียบเข้าไปครับเฮ็ดง่ายๆ ครับทากาวอย่างเดียว ซุมื้อนี้บ่ยากท่อ PVC ครับเฮ็ดเองได้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ให้มีทุกอย่างอยู่ในบ้านนะครับ ต่อเข้าไป อันนี้ก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ จะได้ก็อยู่ไป ไป พี่น้องครับมาสิพาไปเบิ่งทางนี้ ต่อไว้รอบสวนครับ ท่อ PVC มันมี อยู่สองอย่างครับกับแบบขอต่อกับแบบ ต่อสำเร็จครับมันที่มีปลายสามารถเสียบเข้าไปได้เลย นะครับ สามารถเฮ็ดเองได้ครับ ซุมื้อนี้ง่ายสะดวก จับยัดเลยครับทากาวแล้วหนีบเข้าไป นะครับอันนี้ผม วางท่อไว้แล้วนะครับเพื่อความ อันนี้ เขาวางไว้แล้วก็ จะง่าย อันนี้ขอต่อรถครับ อันนี้เป็นขนาด6 หุนอันนี้ขอต่อรถครับลงมา4 หุนนะครับ ต่อมันเหลือ หลังจากเฮ็ดบาดาลบ้านนะครับเขาแถมมาหลายโพด มันมาพร้อมกับเครื่อง ปั๊มน้ำ ผมก็เลยต้องเก็บมาใส่ประโยชน์ให้มันได้ นะครับ ถ้ามันอยู่ซื่อๆมันก็บ่ มีประโยชน์นะครับ เอาสอดไว้แต่ล่างเรามันก็บ่เฮียงบ่ได้ก็เลยว่ามาอยู่ว่างๆก็เฮ็ด ครับ เพื่อ เอาของใหม่ อันนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วครับเฮ็ดประกอบไปเรียบร้อยมันยังบ่เสียเวลานะครับ เพื่อพี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องได้เบิ่ง จะได้เร็วขึ้นนะครับที่เฮ็ด เป็นหยังผมคือจังเอามาไว้ใกล้เสาครับเพราะว่ามันสิได้ผูกกับเสานะครับแล้วก็บ่ป้องเปลืองข้อต่อตรงน้ำ ใส่ก๊อกน้ำใส่พร้อมเลย มันก็สิลงโตพอดี อาจสิเปื้อนแน่ครับกาว ปกติ เห็นสางเขาใส่เนี่ยเขาเอา ปีกไก่ล่ะปีกไก่ท่านะครับจังว่าเป็นคราบเป็นหยัง เขาว่างคอไปแล้วเขาก็ จับเสียบเอาเสียบเอาโลด ง่ายครับเฮ็ดง่ายๆ นะครับ ใส่ก๊อกน้ำแล้วเดี๋ยวผมสิ มันก็จะได้หดนะครับ เนี่ยท่อตัวนี้น่ะ มันบ่มีแบบบานครับเราต้องซื้อเครื่องขอต่ออีกเทื่อนึงนะครับถ้าไปซื้อท่อกับพยายามให้มันมีแบบ ที่มีท่อแบบว่าสามารถเสียบได้เลยบ่ต้องใส่ขอต่อตรงนะครับ อันนี้อยู่นี่บ่มีก็ต้องใส่แบบขอต่อตรงนำนะครับ ป้องกันไม่ให้กาวแห้งนะครับถ้าสองข้างโลดนะครับมันก็บ่แห้งเร็วปานใดดอก นะครับ จับเสียบปั๊บ ตัวนี้ก็ ปั๊บ ทีนี้ก็อยู่ครับไปทางอื่นนะครับ มาต่อมา นั่นนี่ เฮ็ดง่ายๆครับง่ายๆ ขอต่อมันมีอยู่โอ้ยต้องกินกันรุด นะครับพี่น้อง ระบบน้ำไปใส่ในเฮือนเจ้าของนะครับ เราบ่ต้องไปทาเพิ่นนะครับ สิไปท่อประปาหมู่บ้านก็บ่ได้เพิ่นใส่หลาย ใส่หลายมันบ่พอครับเวลาสิใส่น้ำใส่หยังเราก็ขุดใส่เอง ขุดเทีเดียวใส่จนตาย จับเสียบจับเสียบเลย ไปหดหัวหดสวนน้ำ เฮ็ดแล้วก็แล้วครับพวกนี้มันทนอยู่แล้ว นะครับ เก็บไว้ สำเงินฝากนั่นละ ฝากไว้กับที่ดิน บ่ต้องไปแพงครับ เงินน่ะ เอามาซื้อของไว้ ซื้อแล้วก็แล้วครับถ้าบ่มีงัวมีควายมาเหยียบจะได้ก็บ่แตกถ้าบ่มีคนมาทุบ นะครับ ตายค่ากัน นะครับเฮ็ดแล้วแล้วเราก็สิได้หดกกไม้กกไหลเรา ที่เราปลูกกกไม้ไว้มันก็สิได้อยู่ได้กินนะครับ อันของพวกนี้มันเฮ็ดเองได้ครับเฮ็ดง่ายๆ ผมก็บ่ได้ อันนี้ดอกแต่ก่อนผมก็จ้างสร้างนั่นล่ะมาเฮ็ดให้ ก็เลยจำเขา จำจากช่างมาเฮ็ดเฮาก็เลยเฮ็ดเองได้บัดง่ายๆนะครับตอนนี้ท่อสุดนะครับ ท่อสุดนี่ เฮ็ดจังไดบัดมันก็ต้องมีนี่ครับใส่ก๊อก นี่ มันก็สิมีจุกครับสำหรับปิดท่อปลาย ปิดไว้คือนี่สุดปลายน้ำนะครับผมก็ต่อนี่ ต่อใส่นี่ปุ๊บ ผมก็สิเอาท่อสี่หุ่นนี่มาต่อทางนี้ เพื่อมาเสียบกับจุกตัวนี้มันก็สิเป็นเนี่ย จบ น้ำมาสุดแค่นี้นะครับต่อสายยางหดกงไม้กงไหลได้ วิธีเฮ็ดง่ายๆนะครับ อันนี้คือการ วางท่อน้ำในสวนนะครับในบ้านเฮา ให้มันพร้อมนะครับทุกสิ่งอย่าง เนี่ย กกไม้กกไหลผมปลูกไว้แล้วนี่ มันก็สิ ได้น้ำได้ในนะครับเดี๋ยวแห้งหลายแห้งหลายนะครับ นี่แหละครับมื้อนี้ก็ นำเสนอให้เบิ่งนะครับการวางท่อวางหยังนะครับเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเฮาก็เฮ็ดได้เลยนะครับ ครับพี่น้องมีแค่นี้ครับนี่แนวหากินง่ายๆ เป็ดไก่นะครับที่มา แค่นี้นะครับสวัสดีครับ